สวัสดีค่ะ คุณพี่เป็นสมาชิกของ Beauty Cottage หรือยังคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวหนูทำบัตรสมาชิกให้ฟรี แล้วก็พิเศษส่วนลดสำหรับสมาชิกลด 5% ตั้งแต่ชิ้นแรกเลย แล้วก็นอกจากนั้นยังมีส่วนลดวันเกิดนะคะ 20% เลยค่ะ ใน10 เดือนเกิดนะคะของลูกค้าตรงนี้และยังจะมีส่วนลด มีการสะสมคะแนนทุกๆ 100 บาทจะได้รับคะแนน 1 คะแนนนะคะ คะแนนแล้วก็สามารถนำมาใช้เป็นส่วนลด ในการซื้อสินค้าแล้วก็สามารถใช้เป็นแลกเป็นสินค้าก็ได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย แล้วก็ได้รับส่วนลดจากร้านค้าอื่นๆด้วย มาดูนะคะสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าในกรณีลูกค้าสะสมคะแนนครบ 10 แต้มนะคะ จะสามารถใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีก 30 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 450 บาทนะคะ สะสมครบ 15 แต้มได้ลดเพิ่มอีก 100 บาททันทีเลยค่ะ เมื่อซื้อสินค้าครบ 800 บาท แล้วก็สะสมครบ 25 แต้ม จะได้รับส่วนลดเงินสดอีก 250 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 1,200 บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดเลยสะสมครบ 40 แต้มนะคะ จะได้รับส่วนลด 400 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 1,500 บาทนะคะ เดี๋ยวทำบัตรสมาชิกใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวหนูรบกวนขอบัตรประชาชนลูกค้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวหนูทำบัตรสมาชิกให้ตอนนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ